เขาก็ยังไม่รับซื้อนะครับก็ทำให้ลดราคาแต่ว่าทางรัฐบาลเขาก็ ให้มี
ก็ง่ายๆว่าฐานผมเชื่อมีทรัพย์สิน ความเป็นสมบัติเรียกว่ารักษาสมบัติสมบัติเรามีแยกเป็นสองอย่างครับหนึ่งสมบัติที่มันเป็นดินเป็นที่ดินเป็นบ้านเป็นเรือนไอ้พวกนี้ถ้าภาษากฎหมายก็เรียกอสังหาริมทรัพย์แต่ว่าไม่ต้องแลกตรงนั้นจังอาสังได้ตามใจไปแลกว่าบ้านกับที่ดินนี่ส่วนนี้เออแต่ถ้าว่ามันอีกประเภทก็คือพวกรถพวกที่มันทองสร้อยทองเงินทองพวกนี้หัวหนึ่งแล้วพวกนี้มันเกลื่อนไว้ได้ อ่าถ้ามาพอมีพวกนี้เนี่ยเราทำเพื่อรักษาให้ถูกไปล้านได้ ไอ้เราที่รักท่านผู้สูงอายุ และอีกเพื่อนออฟฟิศเลยไม่ถึงแต่ก็เรียนท่านผอ.สมพรนะครับ แล้วก็ พี่ป้านาทุกท่านนะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภูวนันท์รัตนชัยคณะนิติศาสตร์เอ่อเด็กเดียวผมก็เกรงใจท่านผอ.คือก็ไปผมประวัติอันผมไม่ได้ย่อมาก็เลยส่งมาทั้งชุด <laughs> ก็เลยผมก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะ จริงๆแล้วก็คือเป็นการทำงานครับเป็นการทำงานที่ ต้อง ใช้ความพยายามความสามารถนะครับ ก็เหมือนกับการก่อตั้งจัดตั้งของชมรมผู้สูงอายุตำบลชัยบุรีนี่นะครับ การจะเกิดขึ้นได้นั้นต้องอาศัยหลายๆฝ่ายนะครับอาศัยหลายๆฝ่าย
ใครไม่อ่าน
ป้านา
ใครยันว่าเดี๋ยวจะมันยิงอ่าเห็นไหมครับไม่ผิดต่างคู่ครับในฐานะนักเรียนถ้านักเรียนไม่ผิดทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายได้คนละคะแนนเลย
วันนี้
เห็นไหมครับ เพราะอะไรครับเพราะเรา ให้คนเราก็พลาดอีกแต่เราเราถือว่า ยิงก็ยิงไปแต่เราพลาดตาม ก็แล้วแต่เราแต่วันนี้ครับเอาไว้ครับทุกท่านเดินของผมเลยครับเดินไปห้าข้างหน้าเพื่อให้ห้าจุดที่สิ้นสุดไม่ต้องเกิดอีกแล้ว แต่มาเจอกันเนี่ยพบนี้ชาตินี้เท่านั้นเอง ครั้งหนึ่งอาจจะไปลงนรกครั้งหนึ่งข้างหน้าจะตกสวรรค์ครั้งหนึ่งมามันเวียนไม่รู้กี่ลอยลาพันปีก็แล้วแต่ถ้าเชื่อว่าชาติหน้าชาตินี้มีจริงตรงนี้ผมผมเชื่อตรงนี้ครับและผมเชื่อว่าทุกท่านก็เชื่อเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำใต้โลกนี้คือ เราเห็นถึงความทุกข์เราเละมันตรงนั้นตามใจเราเลยมันทุกข์มันสุขก็เป็นเรื่องธรรมดาของมัน ถึงเวลาเราก็อยู่เราก็ไปทำตามหน้าที่ครับนี่ที่มนุษย์อยู่คืออยู่เป็นเพียงหน้าที่เพราะฉะนั้นกฎหมายที่พูดในวันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำให้กับคน
ก็เมื่อกี้ตีออสนะคะแกก็แนะนำนะ ที่มาที่ไปนะคะเดี๋ยวแกก็
ดีกฎหมายมันดีแต่ว่า
กฎหมายมันดีแต่ว่านะคะ
พอใช้จริงๆนะ มันไม่ได้เป็นเหมือนที่กฎหมาย
ไม่ใช่คนแปลกหน้าที่ไหนนะครับ ตอนที่เป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ไปทำโรงเรียนผู้สูงอายุให้ทั่วทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้เกิดขึ้นไล่โรงเรียนนะครับและก็ไล่โรงเรียนก็ได้เป็นต้นแบบไล่โรงเรียนก็มีการต่อยอดเป็นการดูแลผู้สูงอายุตอนกลางวันไล่โรงเรียนก็จะมีเครื่องมือแพทย์มาในการกายภาพบำบัดนะครับมา มีข้องละเล่นในการที่ญี่ปุ่นนะครับให้ทำมาจัดโครงการในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับยกตัวอย่างที่อำเภอบ้านนาเดิมนะครับแล้วก็ได้ เชิญทางพัฒนาสังคมและความมั่นคง ของมนุษย์บางครั้งก็เป็นเรื่องของสุขภาพว่าเราต้องตรวจสุขภาพจุดไหนมั่งนั้นมาเร่งลำไส้ในเรื่องของเบาหวานความดันนะครับในเรื่องของข้อเข้าเนี่ยก็จะมีวิทยากรที่เกี่ยวข้องกับ กิจกิจวัตรประจำวันของผู้สูงอายุกับมาเสริมกับบางทีก็มีในเรื่องของสันทนาการนะครับผมไปบางแห่งครับก็จะมีเป็น เมื่อกับเป็น ศูนย์พักผ่อนครับมีการประชุมมี มีการแสดงมีการ
ตำบลชัยบุรี ขอขอบพระคุณท่าน นายอำเภอชัยบุรีเป็นผู้ประสานงานและดูแลกิจกรรมทั้งหมด ปัจจุบันเป็นเลขาของชมรม ดูแลและประสานงานให้ ทุกกิจกรรม โดยเฉพาะประสานจนได้รับ งบประมาณของโครงการนี้ โครงการพัฒนาคุณภาพชมรมผู้สูงอายุ ตำบลชัยบุรี ด้านกฎหมายและ การดูแลสุขภาพชมรม ผู้สูงอายุตำบลชัยบุรี ได้งบประมาณจาก กองบริหารกองทุน
ที่สภาผู้แทนราษฎรท่านปรเมศ
ผู้สูงอายุ
ลีลานะครับว่าที่ผู้สมัครยุของตำบลชัยบุรี ได้ รักษา นะครับ ฟูมฟัก พัฒนา ให้ความร่วมมือ นะครับในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยให้เป็นเช่นนี้ตลอดไปนะครับเพราะถ้าเรามีการรวมกลุ่มกันด้วยความเข้มแข็งเนี่ย สังคมภายนอกก็จะมองเข้ามา แล้วเห็นถึงพลังของพี่น้อง เห็นความสำคัญของพี่น้อง
หัวหน้าส่วนราชการของอำเภอชัยบุรีให้กับทาง
การ
ชมรมผู้สูงอายุตำบลชัยบุรีมิวคนเดียวทำไม่ได้ค่ะถ้าชมรมผู้สูงอายุชัยบุรีไม่ช่วยกันค่ะก็ขอบคุณมากค่ะที่ ยังนึกถึงกันตลอดนะคะกองทุนผู้สูงอายุค่ะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็ยินดีนะคะที่จะสนับสนุนงานทุกๆด้านของชมรมผู้สูงอายุตำบลชัยบุรีรวมถึงกิจกรรมอื่นๆนะคะของในเครือข่ายของอำเภอชัยบุรีค่ะขอบคุณค่ะ
รู้เท่าทันสื่อรู้ทันกลโกงมิจฉาชีพทางออนไลน์กับกฎหมายการสื่อสารเขาบอกว่าในยุคปัจจุบันนี้ผู้ใดครองสื่อผู้นั้นครองโลกใช่ไหมครับในโลกของการปกครองโลกของเรามีทั้งหมดเจ็ดทวีปหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าประเทศหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเป็นสมาชิกของ ยู เอ็น สหประชาชาติผมนะที่จบทางด้านการทูตการต่างประเทศมาจบกฎหมายมาวันนี้ขออนุญาตให้มุมไม่เคยมีไม่เป็นไรไม่ได้ผิดแต่พอมีแล้วในยุคปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือเป็นปัจจัยห้าปัจจัยสี่อาจารย์ช้างไม่ต้องพูดถึงรู้กันอยู่แล้วมีอะไรบ้างแต่ปัจจัยห้าโทรศัพท์มือถือใครบ้างครับฉีกตาแตกไม่แดกก็บ่นครับจับโทรศัพท์มือถือก่อนเพื่อนเลยเหมือนผมอาจารย์ช้างครับตื่นมาปุ๊บยังยังเมาขี้ตาเลยจับมือถือก่อนเลย ดูเรื่องเพื่อนก่อนอันดับแรกมีความสุขนะครับเพราะคนบ้านเราเนี่ยคนใต้บ้านเราเนี่ยวันวันหนึ่งมีอยู่สองอย่างครับไม่คุยเรื่องเพื่อนเรื่องเพื่อนนะครับ
ยังไม่เลย อ่า
เย้ เงียบกิ๊บเลยเหนื่อยเพลงแล้ววะ
หนึ่งสองสาม ลุงสุพัฒน์พงษ์ แย้มอิน เป็นวิทยากรที่